เส้นประสาทเป็นโครงสร้างในร่างกาย ที่มีลักษณะเป็นมัดของเส้นใยของเนื้อเยื่อประสาทที่เชื่อมระหว่าง อวัยวะในระบบประสาทกับอวัยวะต่างๆในร่างกาย เส้นประสาทส่วนใหญ่ต่อเชื่อมกับระบบประสาทส่วนกลาง ผ่านทางไขสันหลัง เว้นแต่เส้นประสาทสมอง หรือเรียกว่า cranial nerve ทั้ง สิบสอง คู่ ที่ต่อโดยตรงกับสมอง เส้นประสาทไขสันหลัง หรือเรียกว่า spinal nerve เป็นเส้นประสาทที่แยกออกมาจากไขสันหลัง ซึ่งเมื่อแยกออกมาแล้ว จะแตกออกเป็นสองเส้น คือ หนึ่ง anterior root หรือ motor root ซึ่งมีหน้าที่นำกระแสประสาทจากไขสันหลังไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย และ สอง posterior root หรือ sensory root ซึ่งมีหน้าที่นำกระแสประสาทจากส่วนต่างๆของร่างกาย